ไม่ว่าเราจะอยู่ใน รูปลักษณะไหนไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงเราก็คือพระ เพราะว่าเป็นพระนะคือผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์เรียกว่าพระ เราต้องเข้าใจนะผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์เท่านั้นนะ พระโสดาบันเนี่ยมีจิตบริสุทธิ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพระโสดาบัน ถ้าต่ำกว่าพระโสดาบันไม่เรียกว่าพระนะ ให้พวกเราเข้าใจกันใหม่ ที่อาจารย์สอนอาจารย์พูดแต่ความจริง พวกเราฟังความจริงบ่อยๆก็จะเข้าใจ ตั้งแต่มาเริ่มก่อสร้างก็ทำเองทั้งหมด ช่วงมาแรกๆอาจารย์ขนไม้ยูคา คันเหมืองแต่ก่อนมันเป็นยูคาหมดเลยนะ ประมาณ สี่ห้าร้อยต้น ให้เขามาตัด แล้วก็ขนเอาไว้ใช้ขนขนได้แค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบต้น ใจจะขาดตายยูคาใหม่ๆมันขนาดเนี้ย แล้วสดๆโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่หนัก ลากคนเดียวใจจะขาดหาคนมาช่วยหาจะจ้างคนแถวนี้ไม่รู้จักใครสักคนเลยเพราะอาจารย์ไม่ใช่คนที่นี่นะ อาจารย์มาซื้อที่ตรงนี้ดูจาก YouTube แล้วก็พอมามาก็ไม่รู้จะไปอาศัยใครอยู่ก็เลยไปถามเช่าบ้านคนที่เขาขายที่ให้น่ะ เช่าชั้นสองเขา ก็เลยเช่าชั้นสองเขาใช้ห้องน้ำรวมกับเขาอะไรกับเขา ป้ากับลุง บางวันบางครั้งเขาก็ตื่นมาห้าทุ่มมามาทะเลาะกัน ตีสี่ตีห้าก็ตื่นมาทะเลาะกัน ทะเลาะกันไม่เป็นเวล่ำเวลา แล้วเราก็นอนอยู่นั่น สารพัดลูกเขยก็กินเหล้าแล้วก็เปิดเพลงดังสนั่นหวั่นไหว อาจารย์ก็ตัดต่อคลิป YouTube ไม่ได้ยินนะ โอ้ย กลางวันต้องมาวุ่นวายอยู่นี่ทั้งวัน เย็นพอกลับเข้าไปบ้านเขาเอาแหละ ป้ากับลุงก็ด่ากันไอ้ลูกเขยก็เปิดเพลง ไอ้ลูกสะใภ้ก็ไอ้ลูกสาวก็หึงหึงผัวใส่อาจารย์ โลกก็ทำแปด ก็ต้องทนอยู่อย่างนั้นเนี่ยจนกว่าตัวเองจะ มีจนกว่าจะถมที่เสร็จ แล้วก็รีบไปสั่งน็อกดาวน์สองหลังเพื่อที่จะรีบเอามาตั้ง จะได้มีที่อยู่ได้แยกตัวออกมาจากเขาไง ปรากฏว่าอีน็อกดาวน์นี่ก็โกงอีก มันบอกว่า สามสัปดาห์ได้ ผ่านไปหกสัปดาห์ยังไม่ได้ เพราะอาจารย์มาบุกเบิกมาด้วยคนเดียวไง แล้วก็มีอาจารย์เปียกมาช่วยอาจารย์เปียกก็ จะมาช่วยค่าน้ำมันก็ไม่มีมาขอตังค์มาเติมค่าน้ำมันมาอีก ไอเราก็ยิ่งไม่มีอยู่แล้ว อยากมาช่วยแต่ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน แล้วรถอาจารย์เปียกก็มือมือสามสิบแปดที่เอามาหาอาจารย์นะนะ ไม่ใช่มือแปดนะมือสามสิบแปด รถอาจารย์เปียกเก่าปลูกผักสะระแหน่ได้เลยนะที่เอามาช่วยอาจารย์อะ ขนเครื่องมือมาเต็มเลยอุปกรณ์เชื่อมอะไรนะ บอกว่าจะมาช่วยอาจารย์ พออาจารย์เห็นโอ้โหมาได้ยังไงมันสกลนครมาถึงนี่รถมาได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็พาอาจารย์ไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง จอดติดไฟแดงอาจารย์ก็ว่าใครเผาไฟอะไรทางไหนหันไปข้างหลังโอ้ควันรถอาจารย์เปียก มันตลบอบอวนเขาเขาเรียกอะไรมันเผาไหม้ไม่หมดใช่ไหมล่ะ โอ้ตายแล้วทำไงวะเนี่ยน็อกกลางไฟแดงทำไงวะเนี่ย ใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม แล้วก็พาอาจารย์ไปเอามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์สีชมพูเนี่ยมันอยู่วังน้อยไง มันจะถึงหรือเปล่าวะมันจะถึงวังน้อยหรือเปล่าวะลุ้นอยู่อย่างนั้นเนี่ย ควัน ท่อไอเสียมันดังแกะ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 ควันก็ตลบอบอวนเนาะ โอ้ย เกือบไม่รอด อาจารย์นึกในใจโอ้ยมันจะกลับถึงสกลไหมเนี่ย ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บจอดปลุกผักสาระแหน่เลย สตาร์ทไม่ติดอีกเลยดีนะมันกลับไปถึงอะ เอาเข้าอู่เขาบอกให้ยกเครื่องใหม่ แล้วก็อันเนี้ยห้องเนี้ยห้องสอบอารมณ์เนี่ยเพิ่งทำเสร็จเพิ่งได้ใช้ได้ไม่นานนี่แหละ จริงๆอาจารย์นะทำเป็นโครงสร้างที่จอดรถ แล้วพอจอดรถอาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำแบบ ให้มีประโยชน์กว่ามากกว่าจอดรถอะเนาะ ให้ช่างเข้ามา ไอ้นี่ ติดไม้ฝาเชอร่าแล้วก็ติดกระจก เพื่อที่จะได้มืดเราจะได้มีที่นั่งกันยุงกัน เพราะว่าเราไม่มีที่กันยุงกันเลยนะ ทั้งสำนักนะไม่มีที่หลบยุงเลยนะ เริ่มสงบเงียบกันบ้างหรือยัง ใครสงบ ป้าขี้เหล้าสงบ
เกิดสภาวะก็ มีค่ะเพราะเห็นเห็นกายมันมันทำงานขันธ์ทั้งห้ามันทำงาน
ขันธ์ทั้งห้ามีอะไรบ้าง
ก็ตอนที่จับด้ามไม้กวาดกวาดลงไปตาตามันเห็นใบไม้ เห็นเห็นเห็นปลายไม้กวาดกระทบใบไม้แล้วหูได้ยินเสียงมันได้ยินเป็นเป็นเสียงใบไม้อีกอย่าง
อืม
กระทบหินปุ๊บมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
อืม
แล้วกระทบ ดินน่ะขี้ฝุ่นน่ะมันจะเป็นอีกเสียงทั้งหมดสามเสียง
อืม
แล้วก็ ไอดินน่ะได้กลิ่น ไอดินน่ะเหมือนเหมือนกลิ่นกลิ่นกลิ่นหญ้ากลิ่นดินนะคะได้ได้กลิ่น
อืม อืม
แล้วก็ปากก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไรไม่ได้พูดแล้ว
เก้อนี่ภาษาอะไรเก้อเนี่ย
กลืนน้ำลาย ค่ะ
เก้อเนี่ยภาษาอะไรแล้วเก้อเนี่ย
ภาษาบ้าน
จังหวัดอะไร มาจากจังหวัดอะไร
ๆอุทัยค่ะ
เอ้า อุทัยอุทัยแล้วเก้อเหรอ ไม่ไม่เคยได้ยิน ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
เริ่มสังเกตเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะเห็น
เอาเริ่มมีปัญญาแล้วนะเนี่ย
เห็นแบบนั้นคือคือ
อ่า
เห็นมากเมื่อวานนี้
อืม
มันมารวมกันทีเดียว มันเกิดขึ้นทีเดียวแล้วเห็นพร้อมกัน
อืม อืมอืมนั่นแหละเริ่มสังเกตเป็นแล้วเนี่ย ไอ้ตัวสังเกตนั่นแหละเขาเรียกว่าผู้มีปัญญามันคือจะเริ่มสังเกต พอมันเริ่มสังเกตเป็นนะมันจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆสังเกตตอนนี้เราเห็นเราเรามีอาการสังเกตเห็นในรูปลักษณะนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันพอมีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่มันจะมีการสังเกตในรูปลักษณะใหม่ๆแล้วมันก็จะชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีถือว่าใช้ได้ อาจารย์จะให้ฝึกรู้สึกตัวในท่านั่งเนี่ยคนละ หนึ่งพัน ครั้ง ทุกคืนนะ ทุกคืนต้องให้ได้ หนึ่งพัน ครั้ง เพราะต่อไปถ้าเราไปนั่งอยู่ตรงไหนในโลกใบเนี้ยพวกเราออกจากคอร์สไปแล้วพวกเราก็จะได้ฝึกความรู้สึกตัวแบบเนี้ย แบบท่านั่งแบบเนี้ย แล้วรู้สึกตัวหนึ่งครั้งเนี่ยก็ให้กด อันเนี้ยเป็นตัวช่วยนับนะ มันคือตัวช่วยนับ เพราะว่าปกติวิธีปฏิบัติธรรมของอาจารย์นะไม่ได้ให้นับ ไม่ได้ให้พวกเราไปจำ ให้พวกเรารู้สึกตัวแบบล้วนๆรู้สึกตัวแบบเพียวๆอ่ะเข้าใจคำว่าเพียวๆเนาะ ล้วนๆเพียวๆเลยอ่ะ เวลารู้สึกตัวในท่านั่ง รู้ลมหายใจเข้า แล้วมันจะไปสะเทือนตรงไหนเอาให้พวกเราฝึกหายใจเข้า ตรงไหนสะเทือนตรงเนี้ยระหว่างเนี้ยตรงไหนสะเทือน อ่า พุงใช่ไหม อ่าก็ไปจับที่พุง เอาความรู้สึกไปจดจ่อที่พุง ถ้าถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายคือเอาสติไปจดจ่อที่พุง หายใจเข้าเวลาหายใจเข้าเนี่ย ให้พวกเราเข้าใจว่าเหมือนเราสูดเอาหมอกเข้าไปอะ ควันหมอกอะทะเลหมอกอะ สูดเอาหมอกเข้าไป แล้วก็ไปรู้สึกที่ท้องพองยุบ หายใจออกแล้วกดหนึ่งครั้ง กดนี่คือปุ่ม ปุ่มตรงกลาง ปุ่มตรงกลางนะ ปุ่มตรงกลางเนี่ยกด ได้แล้วหนึ่งครั้ง นั่งเนี่ยจะหลับตาหรือลืมตาก็ได้นะ เน้นหลักๆเลยอาจารย์ไม่ได้ให้นั่งสมาธินะ ไม่ให้นั่งหลับตาแบบไม่รับรู้อะไรนะ นั่งหลับตาแบบไม่รับรู้นั่นเป็นพวกฤาษีนะ มันเป็นวิชาของฤาษี ฤาษีเขาฝึกกันเราไม่เอา มันไม่บรรลุธรรมแบบนั้นน่ะ มันไม่รู้ มันไม่รู้ธรรม รู้ธรรมคืออะไรรู้ไหม รู้ธรรมชาติที่มันกำลังเกิด เนี่ยเราฝึกแบบนี้เรารู้ธรรมชาติที่มันกำลังเกิด ธรรมชาติอะไรที่มันเกิด ก็ธรรมชาติของการรู้ตัวนี่ไง หายใจเข้า ไปรู้ที่ท้องพองยุบ แล้วก็ปล่อยออกมา หายใจเข้า ไปรู้สึกที่ท้องพองยุบ แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็กด เวลาที่เราเงี่ยหูไปฟังเสียง อันนี้คือรู้ธรรมชาตินะ อะไรมากระทบให้เราให้เราเห็นการได้ยินนั้น ให้เราเข้าใจการได้ยินนั้น เราได้ยินเสียง เครื่องไฟที่วัดดังเนี่ย เราลองส่งจิตออกนอก ภาษาธรรมเรียกว่าส่งจิตออกนอก แต่มันคือส่งความคิดออกไป ไปไปเฝ้าฟังอยู่นู่น อ่ะ ลองไปฟังดู ลองไปเฝ้าที่นู่น อ่ะ แล้วกลับมา สูดลมหายใจเข้า เรารู้สึกที่ท้อง กดหนึ่งครั้ง เห็นไหมเสียงมันเงียบไปละ นี่ให้เข้าใจธรรมชาติว่า นี่คือเสียงเงียบ ให้เข้าใจให้รู้ทันว่าเนี่ยมันเงียบไปละ เรากลับมารู้สึกตัว สูดลมหายใจเข้า รู้ท้องพองยุบ เราเห็นธรรมชาติข้างนอก แต่เราไม่ไปตาม ได้ยินก็คือได้ยิน รู้ว่าได้ยิน แต่ไม่ยุ่ง กลับมารู้ลมหายใจเข้า รู้สึกที่ท้องพองยุบ เอาแล้วกดหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นการฝึกสมาธินะ กูไม่รับรู้ กูจะอยู่อย่างเงี้ย ใครจะอะไรก็ช่าง กูไม่สนใจทั้งนั้น กูจะอยู่ท่านะ กูจะนั่งอยู่อย่างเงี้ย กูไม่รับรู้ว่า เฮ้ย วิ่งไปตามเสียงแล้วนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าเราต้องกลับมา ใช่ไหม เราเคยฝึกกัน เราเคยนั่งสมาธิเนี่ย มีคน มีคน มีครูบาอาจารย์คนไหนบอกเราบ้างว่า เฮ้ย มึงอย่าไปกับเสียงสิ มึงกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มันต้องอย่างนี้ดิ จะได้ไม่นั่งไปเสียเวลาไปไร้ประโยชน์อยู่อย่างนั้นเนี่ย สงบแค่กาย แต่เป็นวิธีของอาจารย์อาจารย์คือบอกว่า วิธีที่อาจารย์สอนนะ มึงได้ยินเสียงมึงอย่าไปกับเสียงมึงจะห้ามไม่ให้ได้ยินมันเป็นไปไม่ได้มีหูอยู่ หูยังปกติอยู่หูยังไม่ได้หนวก ไปกับเสียงรู้ว่าตัวเองไปละกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมารู้ลมหายใจเข้า มารู้ที่ท้องพองยุบอ่าได้แล้วหนึ่งครั้งกด การกดเนี่ยคือการช่วยจำแล้วไม่ให้ไม่ให้เราเผลอเพลินไปเงียบฟังอยู่นาน ลืมกลับมารู้ตัว ไอ้ตัวนี้ช่วยเตือนไม่ให้เราเผลอไปนาน ไม่ให้เราไปอยู่ในในโหมดของความคิด เอ๊ะเสียงใครเป็นอะไรนู่นนี่นั่น วัดเสียงวัดอยู่ทางไหนนู่นนี่นั่นมันไปนานแต่ให้เรากลับมา สูดลมหายใจเข้า รู้ที่ท้องพองยุบ ประคองให้อยู่สองจุด เอากด ประคองสูดเข้า ให้รู้ที่ท้องกระเพื่อม เอากด สูดลมหายใจเข้า มารู้ที่ท้องพองยุบเอากด มันเป็นวิธีที่ดึงให้เราอยู่กับเนื้อกับตัว เข้าใจไหม อ่า ดึงให้เราอยู่กับเนื้อกับตัวเพื่อไม่ให้เราไหลตามเสียง ไม่ว่าจะเสียงอะไรก็ช่าง อันนี้ตอนนี้เสียงเครื่องไฟที่วัด แต่ถ้าเราไปอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในโลกของเรา อยู่ในบ้านในเรือนของเราในโลกส่วนตัวของเราในในบ้านในที่ทำงาน เรียกว่าในโลกส่วนตัวของเรานั่นแหละ เราจะได้ไม่ไหลตามเสียง อันนี้พวกเราต้องมาฝึก พวกเรามาเรียนรู้อาจารย์อาจารย์แค่สอนวิธีให้พวกเราเอาเอาไปปรับใช้กันที่บ้าน ถ้าพวกเรากลับไปบ้านแล้วเนี่ยพวกเราได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็น ในสำนักงานหรืออะไรก็ตามที่มีเพื่อนคุยกันจกแจกแจเราจะได้เฮ้ยเราไปฝึกกับอาจารย์มาอาจารย์บอกว่าไม่ให้ไหลตามเสียง ให้เราไม่กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมารู้ลมหายใจเข้า รู้ที่ท้องพองยุบรู้ที่มันกระเพื่อมอย่าไปสนใจนะว่ามันจะออกหรือมันจะเข้ามันจะแฟบหรือมันจะป่อง อย่าไปคิดตรงนั้นอีกนะห้ามคิด รับรู้การกระเพื่อม กระเพื่อมตรงไหนให้รู้ตรงนั้นเอาจิตไปจดจ่อพูดง่ายๆคือเอาจิตไปจดจ่อแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกเอาความรู้สึกไปจดจ่อ แต่ภาษาธรรมะที่เขาใช้กันคือเอาจิตไปจดจ่อ พวกเราเคยได้ยินแบบนั้นมาอาจารย์ก็พูดแบบนี้เพื่อพวกเราจะได้เข้าใจง่าย หายใจเข้า เอาความรู้สึก เหมือนเหมือนสูดเอาเอา มีใครเข้าใจมั้งว่า ควันหมอก สมัยก่อนที่เรายังเด็กๆกันอยู่เราหายใจเข้า หายใจออกหน้าหนาวว่ามันจะมีมันจะมีควันออกจากจมูกมีใครเคยมั่ง เออนั่นแหละ รุ่นเก่าๆอาจจะเคย หายใจเข้า เวลาหายใจออกมันมีควันฟูดออกมาใช่ไหมสมัยก่อนเนาะหน้าหนาวเนาะ นั่นแหละให้เรานึกภาพตรงนั้นเลยนะหายใจเข้า เหมือนเราสูดเอาความรู้สึกกับควันผสมกันเข้าไปความรู้สึกให้มันไล่ลงมาอย่างนี้นะ พอรู้สึกทั้งตัวละอ่าได้แล้วหนึ่งครั้งมือนี้กดไปอย่างเงี้ยมือนี้ห้ามจำ ตัวช่วยจำอยู่นี่ ห้ามจำห้ามท่องห้ามคิด เอาความรู้สึกเพียวๆล้วนๆ เท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องบังคับมันเอาเป็นเอาตายนะแต่พยายามประคองมันไว้ประคองให้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ประคองให้มันอยู่ตรงนี้ ไม่ให้มันไหลออกไปตามเสียง พอเรารู้สึกตัวได้แล้วหนึ่งครั้งก็กด แบบหายใจสบายๆอ่ะแต่ว่าพยายามประคองตะล่อมตะล่อมให้มันอยู่แค่เนี้ยสองจุดเนี่ย มันจะเข้าจะออกก็ช่างเราจะจับตอนเข้าก็ได้ จับตอนเข้า บางคนรู้สึกตอนเข้าบางคนรู้สึกตอนออกแต่ออกมันจะง่ายกว่า เราเราลองหายใจออกแบบเบ่งๆท้องดิ รู้สึกไหม อ่านั่นแหละให้จับความรู้สึกตรงนั้น หายใจเข้า ให้รู้สึกที่รูจมูกที่มันฟืดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วไปจับความ ไอ้ป่องป่องอ่าเนี่ยได้แล้วหนึ่งครั้งอ่ากด เราก็หายใจธรรมดานี่แหละ จับที่อาการท้องพองๆยุบๆได้แล้วก็กดนะ ก่อนนอนพวกเราต้องได้คนละ หนึ่งพัน ครั้งก่อนนอน อันนี้เป็นวิธีที่อาจารย์บังคับให้พวกเราไปทำกันนะ อาจารย์ต้องใช้คำว่าบังคับ ถ้าไม่งั้นพวกเราไม่ทำกัน หนึ่งพัน ครั้งก่อนนอน แล้ว ก่อนนอนอีก อ่ะ ตอนนี้สมมุติว่าแผ่ลงไปละกับที่นอนละ วิธีของอาจารย์ก็คือให้คลึงนิ้วเบาๆ เอา ทำตาม ทำตามก่อน เนี่ยนิ้วมือเนี่ยคลึงกันเบาๆ หายใจเข้าเบาๆ รู้สึกที่ท้องพองยุบที่เราฝึกกันตะกี้นี้ เบาๆ สบายๆ คือท่านอนนะเรานอนกันท่านี้เลยนะ ดูท้องพองยุบเบาๆ รู้ลมหายใจเบาๆ สบายๆ ปรับเนื้อปรับตัวให้มันผ่อนคลาย สบายๆ ให้ทำแบบนี้จนหลับคาแบบนี้ไปเลยทุกคืน แล้วพวกเราจะนอนหลับกันแบบสงบ หลับไปพร้อมผู้รู้เนื้อรู้ตัว หลับไปพร้อมกับอาการรู้เนื้อรู้ตัว อันนี้อาจารย์ให้พวกเราไปทำกันทุกคนทุกคืน ส่วน ส่วนน้องที่ยังไม่รู้ตัว
ค่ะ
อาการเป็นยังไงนะ
เอ่อความคิดมันเยอะค่ะอาจารย์ มันก็เลยมันตัดไม่ค่อยได้ความคิดมันขึ้นเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้
ทำไมเราไปตัดความคิดอ่ะ การที่เราไปคิดตัดความคิดมันผิดนะ อาจารย์ไม่ได้ให้ตัดความคิดนะ อาจารย์ให้ทิ้งแล้วกลับมารู้สึกตัว
อาจารย์สอนว่าให้รู้ตัวเวลาเชือกโดนโดนตัวค่ะอันนี้ได้
อืม ก็รู้ตัวไปแล้วนี่ แต่ไปวุ่นวายกับความคิดเอง เรามีหัวสมองอยู่ไปห้ามไม่ได้ มันคิดของมันเอง แต่เราไม่ยุ่งกับมัน ทิ้งมัน มันอยากคิด อ่า มึงคิดไป แต่กูจะรู้สึกตัว บอกกับมันอย่างนี้ มันกำลังปรุงแต่งอยู่เนี่ย มันกำลังปรุงแต่งไปฟังเสียงเครื่องไฟอยู่น่ะ ทิ้งมันไว้นู่นแหละ อาการปรุงแต่งอ่ะ แล้วกลับมารู้สึกตัว ทิ้งมันไว้กับเครื่องไฟนู่นแหละ เป็นไหม น่ามันไปเฝ้าฟังเสียงอะ พวกเราไปเฝ้าฟังเสียงเครื่องไฟ ไปละ เฝ้าอยู่ที่เสียงละ ทิ้งมันเลย กลับมารู้ลมเดี๋ยวนี้ รู้ท้องพองยุบเดี๋ยวนี้ แค่นั้นเอง เนี่ยคือหน้าที่ที่เราต้องทำ มันไม่ได้ยากนะ เราไปจุนจ้านวุ่นวายว่าโอ้โห ทำไมความคิดต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น เราอย่าไปยุ่งกับมันเลย ไม่ต้องยุ่งกับมันเลย ไอ้ความคิดเนี่ย อาจารย์บอกว่ามนุษย์เรามีสองโหมด โหมดรู้สึกตัวคือโหมดของความสงบ แต่โหมดของความคิดคือโหมดของความวุ่นวาย แต่เรากำลังไปเพ่งเล็ง กำลังไปด่าทอ กำลังไปวุ่นวาย ทำไมต้องคิดเยอะ ทำไมฟุ้งซ่านจังวะนู่นนี่นั่น แต่ทำไมเราไม่ทิ้งตรงนี้แล้วกลับมารู้สึกตัวล่ะ มันก็แค่นั้นเอง ไอ้โหมดความคิดมันอยากคิดก็ช่างมัน มันมีหน้าที่คิดเรื่องของมัน แต่เราจะมาอยู่กับโหมดของธรรมชาติ คือโหมดของความรู้สึก ใหม่ๆมันก็จะแย่งซีนกัน แย่งกันทำงาน แข่งกันทำงาน ไอ้เราก็จะรู้สึกตัว ไอ้มันก็จะคิด ใหม่ๆความคิดมันจะ มันจะเยอะกว่า ความรู้สึกตัวจะน้อยกว่า พอเราเพิ่งฝึกใหม่ แต่พอเราฝึกไปนานๆเข้าเริ่มสงบ เริ่มสงบ ไอ้ความคิดเริ่มเหลือน้อย ช่วงเวลาชั่วโมงนึงเนี่ย จากที่อาจารย์บอกว่ามันต้องคิดพันเรื่องใช่ไหม แต่พอเราเอามารู้สึกตัวพันครั้ง ความคิดมันเหลือไม่ถึงพันละ อาจารย์ให้ดูรูป อันนี้อาจารย์จบแค่ป สี่นะ วาดรูปออกมาไม่ ไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่ ก็พอมองออกเนาะ ศูนย์กลางกายของพวกเราอ่ะความรู้สึกของพวกเรามันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่คือจิตฐานที่ตั้งของจิต จิตจะอยู่บริเวณนี้ อืม ความคิดปรุงแต่งความคิดของพวกเรามันจะอยู่ตรงนี้นะคืออยู่ระดับของสมอง ความคิดที่เราสมองที่เราใช้คิดกันบ่อยๆที่สุดคือด้านขวา ด้านซ้ายนี่ชอบลักคิดขโมยคิด ตรงกลางตรงนี้นะปรุงแต่ง ส่วนพอเป็นความรู้สึกแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ให้สังเกตสิความรู้สึกอยู่ตรงไหนกัน
ใต้ลิ้นปี่ ลงไปหน่อยตรงท้อง
ความรู้สึก เวลาที่เราโกรธมันร้อนออกมาจากตรงไหน เคยมีใครสังเกตไหม
ใบ
เวลาตัวเองโกรธอะ
ใบหน้า
เวลาเราโกรธอะความรู้สึกของเรามันจะมาจากตรงนี้นะ มันจะเริ่มก่อตัวมาจากตรงนี้ มันจะระเบิดออกมาจากตรงนี้ แล้วมันก็ซ่านไปทั้งตัวเลย ธาตุไฟมันจะซ่านไปทั้งตัวเลย อันนี้ที่อาจารย์ว่านี่สะดือนะ มีใครเห็นสะดือไหมเนี่ย เวลาที่เราหายใจเวลาที่ที่อาจารย์ให้ฝึกนะฝึกลมหายใจนะ สูดเข้าตรงนี้แล้วให้มานี่ ให้มันหมุนวนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ให้มันอยู่แค่นี้นะ ความรู้สึกตัวลมหายใจเราให้มันวนอยู่แค่นี้พอ ในในในขณะที่พวกเรามานั่งในห้องนี้ ให้เน้นรู้สึกสองจุดนี้ให้ชัด พอเข้าใจไหม อืม เพราะการรู้ตัวคือความรู้สึก ความรู้สึกที่ตัว เรียกว่าสติ เพื่ออะไรรู้ไหม รู้ลม รู้ท้องพองยุบลมท้องพองยุบเนี่ยหายใจเข้าเนี่ย ให้มันไปวนที่นี่แล้วก็วนออกไปแล้วหายใจเข้าใหม่ เนี่ยให้มันวนอยู่แค่เนี้ย เพื่อกระตุ้นกระตุ้นการรู้ตัวเพื่อเนี่ยเห็นไหมเวลาเราหายใจเนี่ยเราจะผ่านจิตเห็นไหม ลงมาที่ท้องเนี่ยคือผ่านจิตแหละเพื่อกระตุ้นให้จิตมันตื่น เพราะธรรมชาติ ธรรมชาติของความคิดมันจะชอบแวบไปกับเสียงแต่เราพยายามมาประคองให้มันให้มันอยู่แค่เนี้ย ให้มันวนอยู่แค่นี้แหละ ให้เราฝึกทุกวันวันละหนึ่งพันครั้งก่อนนอน แล้วเดี๋ยวพวกเราจะรู้ว่าความสงบเป็นยังไง ถ้าพวกเราได้สัมผัสกับความสงบจะเข้าใจว่าความสงบมันเป็นยังไง จะได้รู้ซึ้งถึงความสงบ ส่วนกลางวันพวกเราก็ฝึกกันตามปกตินะ อย่างที่อาจารย์สอน แต่พอกลางคืนให้พวกเรามาปรับความรู้สึกในท่านั่ง เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่พวกเราไปใช้ชีวิตข้างนอก อย่างที่ ที่พวกเรามาฝึกเนี่ย มาฝึกเรียนรู้เอาวิชาไป พอไปใช้ชีวิตข้างนอก ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน ไม่ว่าพวกเราจะทำงานยืนเดินนั่งนอนดื่มกินทำพูดคิด พวกเราก็สามารถฝึกได้ตลอด เพราะว่ามาที่นี่อาจารย์สอนทุกวิธี ที่ให้พวกเรามาฝึกนี่คือวิธีการนั่ง นั่งแบบในห้องพระหรืออะไร ถ้าใครมีห้องพระนะ นั่งแบบในห้องส่วนตัวเรา นั่งในออฟฟิศที่ทำงาน ได้หมด เดินอาจารย์ก็ฝึกแล้ว นั่งที่นู่นก็ฝึกแล้ว แต่อันเนี้ยสำหรับนั่งในห้องนอน นั่งในบ้าน นั่งในสำนักงาน ส่วนเดินก็คือได้เท้า ได้เอว ได้ ได้แขน ได้ขา เห็นไหม แล้วมานั่งแบบนี้ได้แล้ว ได้ท้องพองยุบ ได้ลมหายใจ ตอนนี้เราได้ครบทุกจุดแล้วนะ ที่อาจารย์สอนน่ะ ได้ครบทุกจุดแล้ว เหลือแต่พวกเราต้องปรับใช้ ในทุกๆอิริยาบถอาจารย์สอนรู้สึกตัว รู้สึกตัวเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกตัวเนี่ย ขณะที่รู้สึกตัววาบ ขณะนี้ไม่ได้คิด แล้วก็เติมเข้าไปสิ วาบ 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 เติมเข้าไปสิ เติมเข้าไปให้มันชำนิชำนาญก่อนจะได้รู้ อย่างที่อาจารย์เคยแนะนำพวกเราหลายครั้งแล้วว่า อยากรู้ไหมว่าความแก่เป็นไง ก็ให้มันถึงก่อนสิ มันรู้เอง อยากรู้ไหมว่านิพพานเป็นไง ก็ทำให้ถึงสิ มันก็จะรู้เอง ไม่ต้องถามใครเลย